สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เหมือนก็อปวางนักขายหาเหยื่อโพสต์ชีวิตดีลงโซเชียล หาดาวไลน์อาชีพตัวแทนการขายยังคงเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบัน เพราะมักจะได้รับการการันตีจากแม่ขายว่าจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า และแต่ละคนก็มีวิธีดึงดูดเครือข่ายต่างกัน ล่าสุดชาวเน็ตกลับพบว่าตัวแทนการขายบางคน กลับใช้วิธีเดียวกันในการเรียกลูกขาย คือการโพสต์รีวิวชีวิตดีๆของตนเองลงโซเชียล วิธีการคือโพสต์ประวัติของตนเองจบที่ไหนทำงานอะไร โดยทุกคนจะทำเหมือนกันคือลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจ และสามารถขยายผลได้ภายในไม่กี่ปี คนเหล่านี้จะเล่าเรื่องแทบจะก๊อปว่าง โดยย้ำว่ารายได้ดีชีวิตดี ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร พัฒนาตัวเอง หา partner ปันผล ทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์เรื่องนี้กันสนั่นโลกออนไลน์ หลายคนมองว่าเป้าหมายของคนกลุ่มนี้ คงจะเป็นวัยรุ่น first job ที่ไม่มีประสบการณ์รับมือ และอยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆ บางคนวิจารณ์ว่าคนทำธุรกิจจริงๆ ไม่มีเช้าวันจันทร์ ไม่มีเย็นวันอาทิตย์ เพราะทุกวันคือวันทำงาน การพูดว่ามีเวลาว่างเยอะ เหมือนกับการขายฝันมากกว่า หลายๆคนเดาว่าเป็นตัวแทนของแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง ซึ่งจริงๆสินค้าก็ใช้ดี แต่ตัวแทนชอบเอามาทำพัง ให้ภาพลักษณ์แบรนด์เสียหาย อย่างไรก็ตามไม่ว่าเรื่องอะไร ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ โดยเฉพาะเรื่องงานและการลงทุน เพราะไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ